กาญจนบุรี สองตระกูลใหญ่ตำบลท่าเรือ นำทีมจัดกิจกรรมแจกทานข้าวแก่พี่น้องประชาชน เนื่องในเทศกาลกินเจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณอาคารกายภาพบำบัดและแพทย์แผนไทย ศูนย์แพทย์เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี นายยศวัฒน์ มาไพศาลสิน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต สาม จังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานจุดเครื่องทองน้อย เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และวันนวมินทรมหาราช เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีแก่พสกนิกรชาวไทยตลอดรัชสมัย เจ็ดสิบ ปี ที่ทรงครองราชย์ ทรงปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรม บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์ โดยมีคุณพ่อวิทิต คุณแม่ลำพึง มาไพศาลศิลป์ นายอธิสันอินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายธรัตน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นายนพพล สุกิจปานีนิต นายอำเภอท่าม่วง นางอรทัยวงศ์วัชรมงคล นายอำเภอท่ามะกา นางสาวปุญญวี โพธิพิพิธ นายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพระแท่น นายสมโพธิ บุญวัน สาธารณสุขอำเภอท่ามะกา นายวาทิตมาไพศาลศิลป์ ปลัดอาวุโสอำเภอท่าม่วง คณะหัวหน้าส่วนราชการ คณะอสม พี่น้องประชาชนชาวตลาดท่าเรือ และพื้นที่ใกล้เคียง เข้าร่วมพิธี จากนั้น นายยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์ สสเขตสามจังหวัดกาญจนบุรี และคณะ ได้ร่วมแจกข้าวสารให้กับพี่น้องประชาชน ที่มาตั้งแถวรอตั้งแต่เช้า โดยการแจกข้าวสารดังกล่าวเพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชน รวมถึงช่วยเหลือและแบ่งปันแก่ผู้ด้อยโอกาส ภายในงานมีประชาชนจากหลายตำบลในอำเภอท่ามะกา มาร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คน ทั้งนี้ประชาชนที่มาร่วมงานได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทีมงานและเจ้าหน้าที่ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก และเต็มไปด้วยความสุขใจ กิจกรรมแจกทานครั้งนี้มีการจัดเตรียมอาหารหลากหลาย และน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้แก่ประชาชน โดยมีการจัดระเบียบอย่างดีเพื่อให้ทุกคนได้รับความสะดวกสบาย สสยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์กล่าวว่า ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสมาร่วมแจกทานและพบปะกับพี่น้องประชาชนในวันนี้ การช่วยเหลือกันในสังคมเป็นสิ่งสำคัญ และผมพร้อมที่จะทำงานเพื่อพัฒนาชุมชนให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุข การศึกษา หรือเศรษฐกิจท้องถิ่น ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความตั้งใจที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรี เรามีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมความสามัคคีและการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่หลายคนกำลังประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ การแบ่งปันครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้พี่น้องประชาชนมีความอิ่มใจ แต่ยังเป็นการเสริมสร้างความเป็นหนึ่งเดียวในชุมชนของเรา และนายยศวัฒน์ยังกล่าวต่ออีกว่า งานนี้ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน อาทิเช่น ครอบครัวโพธิพิพิธ นำโดยนายอรรถพล โพธิพิพิธ อดีตสสเขต ห้า กาญจนบุรี นายธรรมวิทย์ โพธิพิพิธ อดีตสสเขต สี่ จังหวัดกาญจนบุรี นางสาวปุญญวี โพธิพิพิธ นายกเทศมนตรีเมืองท่าเรือพระแท่น หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ กลุ่มอาสาสมัคร ภาคธุรกิจ ภาคเอกชน และประชาชนที่เข้ามาช่วยจัดเตรียมอาหาร และดูแลการแจกจ่ายให้เป็นไปอย่างราบรื่น กิจกรรมการแจกทานครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญ ที่เน้นการส่งเสริมสามัคคี และช่วยเหลือเกื้อกูลในท้องถิ่น โดยตั้งเป้าที่จะดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ของประชาชนในระยะยาว ทีมข่าว News24 กาญจนบุรี รายงาน